มาดูกันเลยดีกว่าว่าทิศทางของตลาดในวันนี้จะเป็นอย่างไรหลังจากที่วันพฤหัสวันศุกร์เราเห็น SET ปรับตัวย่อตัวลงมานะคะ วันนี้ทิศทางแนวโน้มมีโอกาสที่จะเริ่มหยุดเริ่มหยุดได้แล้วหรือยังหรือว่าสัญญาณตอนนี้มีอะไรที่ต้องจับตาบ้างพูดคุยกันในช่วงแรกนี้กับโค้ชวินค่ะโค้ชวินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาดูกันในภาพรวมเลยค่ะโค้ชพักลงมา พอยัง
อ่า
หายเหนื่อยยัง
ก็ลุ้นอยู่ว่าจะเอายังไง เพราะว่า ภาพของตลาดเนี่ยโอเค หลังจากที่คุยกับพี่จอยวันนั้นเนี่ย อันนี้
อืม
จอขึ้นเลยใช่ไหมพี่
ขึ้นละค่ะ
วันวันนี้พี่ติก็จะหน้าวันนี้คุณจุติก็จะหน้าตาดีขึ้นนิดนึงนะครับ
<laughs>
<laughs> อ่ะ
แหม
ก็
แซวมีแซวมีแซว
ก็หลังจากที่วันนั้นคุยกับพี่จอยช่วงนี้ว่าแบบโอเคตัวแรงซื้อแรงขายเนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็คือในจังหวะที่เขาค่อยๆไถขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ตัวแรงซื้อเนี่ยโอเคก็เริ่มกลับมาดูดีกว่าแรงขายแล้วทีนี้เมื่อมันดีกว่า
อืม
ระวังอยู่สองอย่างคือขออย่างเดียวขออย่างเดียวถ้ามันดีแล้วต้องดีให้สุดนะครับคือไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ไหนไหนดูช่องไหนตอนนี้ดูช่องไหนตอนนี้ทุกคนคุณผู้ชมอาจจะบอกมีห้าช่องดูช่องไหนโค้ชให้ดูช่องไหน
ดู ดูช่องไหนเดี๋ยวนะ อ๋อมีห้าช่องแสดงว่าผมแชร์ผิดแป๊บหนึ่ง อ่าต้องเป็นอันนี้
อ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ดูตามด้วย
อ่าขอโทษขอโทษผิดจอ
มีประมาณสิบแปดจอค่ะคุณผู้ชมก็เลย
อ่า
<laughs> อ่ะดูอันนี้ดูอันนี้
มัวแต่ไปเล่นเขานะครับ
<laughs> จริงๆก็แอบลุ้นวอลลุ่มมากเลย
<laughs> อ่าอันนี้เลขขึ้นแล้วเนาะพี่
อ่าเร่งขึ้นแหละ
อ่าโอเคอันเนี้ยเราจะเห็นแล้วว่าแรงซื้ออะมันเริ่มมันเริ่มมามากกว่าแรงขายแล้ว
อืม
ในจังหวะที่ตอนนั้นน่ะแรงซื้อแรงขายที่มันเท่ากันมันคือช่วงนี้
ใช
แล้วมันค่่อยๆถ่ายแล้วมันแบบจะขึ้นเหมือนไม่ขึ้นจะขึ้นเหมือนไม่ขึ้นคือแบบว่ามันยากแบบจะขึ้นไม่น่าจะขึ้นไม่น่าขึ้นแล้วก็ลงเนี่ยครับมันคือช่วงนี้ที่ค่อยๆสะสมมา ทีเนี้ยพอไปออกข้างบนแล้วเนี่ยในช่วงที่วงกลมเนี่ยโอเคแรงซื้อมันเริ่มกลับมาแล้ว วันนี้หรือพอแรงซื้อมันกลับมาแล้ว มีได้สองเหตุผลคือ เดี๋ยวเขาจะเริ่มสะสมแล้วก็จะเบรกขึ้นต่อ อันนี้คืออันอันนี้คือแผนแรก
อืม
อย่างที่สองที่เราต้องระวังคือขึ้นมาตรงนี้เพราะ volume โซนที่หนึ่ง กับ volume โซนที่สอง มากระจายออกตรงนี้หมดแล้ว get ไหมพี่
เก็ต อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณผู้ชมเข้าใจไหมคะ
อ่าฉะนั้นเนี่ย
volume โซนที่หนึ่งกับโซนที่สองเป็นโซนสะสม
ใช่
อ่า
เรารู้ว่าสะสมเพราะว่าตลาด
แต่ว่าโซนที่สาม
มันเฉลยมาแล้วว่า volume สะสมโซนที่หนึ่งเกิดขึ้นแล้วตลาดขึ้น
อืม
volume โซนที่สองสะสมเกิดขึ้นแล้วตลาดขึ้นทีเนี้ยพอแบบโซนที่สามมันแรงซื้อชนะโอเคภาพของขาขึ้นถือว่าดูดีแต่พอมันดูดีพอมันดูดี
อืม
ก็แค่ต้องระวังว่าหนึ่งกับสองตรงเนี้ย อาจจะมา sideway ออกของตรงนี้ไป
มีทางเดียวที่จะเป็นสะสมใหม่ก็คือต้องเบรกขึ้นไปเท่านั้น
ถูกต้อง ถูกต้อง ทีนี้เราถามว่าแนวไหนล่ะที่ต้องระวังในตอนนี้
อืม
ตรงนี้เลยครับ วันนี้เราจะเห็นว่าในชุดของ สิบห้า นาที ชุดขาขึ้น volume จาก low to high ชุดนี้นะ แนวที่มี volume เยอะที่สุดคือ แปดศูนย์หก โดยประมาณ
อืม
ฉะนั้น
ห้ามหลุด
ถ้าหลุดแปดศูนย์หก
อืม
ตรงนี้ เราก็อาจจะต้องระวังสองแนวคือ แปดร้อย กับแนวเดิมที่ เจ็ดแปดห้า ถ้าหลุด เจ็ดแปดห้า อาจจะเลิกมองหรือพักตัวในขาขึ้นก่อน
อ่ะ อันนี้คือในส่วนของซีรีส์อยู่
ครับ
ถ้าจะยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นไปได้ วันนี้ขอย่อลงมาไม่ไม่เอาแบบว่าไม่สวยๆหน่อยก็คือไม่หลุด แปดศูนย์หก
ใช่ ไม่ควรหลุด ไม่อยากให้หลุดดีกว่า
อืม เพราะหลุดเพราะหลุดแนวแรกลงมาแล้ว
เพราะว่า เพราะว่าถ้าหลุดตรงเนี้ยมันมีโอกาสที่ ความหวังสุดท้ายของการหลุด แปดศูนย์หก แล้วถามว่าทำไมยังต้องมอง แปดร้อย เพราะมันมีโอกาสที่จะเป็นสวิงชุดนี้ ประมาณนี้พี่ ลุ้น ลุ้นหาง C เท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าเกิดพอเกิดหลุด แปด แปดศูนย์หก แล้วเนี่ย ควรรีบกลับมา overlap แล้วก็กลับขึ้นไปต่อ ชุดเนี้ย
เออ
ขาขึ้นจะทำงานต่อ
เออ
volume ซื้อจะทำงานต่อ
อ่ะแต่จริงๆก็อยากได้อยากได้รูปนี้เหมือนกันนะ
แหม ทุกคนอยากเติมของ
<laughs> คุณผู้ชมเข้าใจไหมเนี่ยคุณผู้ชมถ้าไม่เข้าใจคุณผู้ชมถามมาเลยนะ เพราะเดี๋ยวบางทีเราคุยกันใน ใน ในเขาเรียกอะไรอ่ะ ในหน้าเทรดที่เราอาจจะคุยกันบ่อย เดี๋ยวพวกคุณผู้ชมเปิดเข้ามาเสร็จปุ๊บอะไรคุยอะไรกันสวิงชุดนี้ชุดนั้น อันนี้ <laughs> คือวันนี้เราขอแค่การพักก่อน อันนี้ตลาดเฉลยมาแค่นี้นะ เราบอกว่าเราขอการพักลงมาไม่หลุด
อ่า
แปดศูนย์หก แล้วลุ้นขึ้นไปต่อ
ครับ ใช่
แต่สมมติ แปดศูนย์หก ตามไม่อยู่
อืม
แต่ก็บอกว่าอ่ะภาพหนึ่งก็อยากเห็นเหมือนกันนะ ให้มันแลบ A หัว A ลงมาอ่ะ
อ่า
อ่า เจ็ดเก้าเก้า เจ็ดเก้าห้า ก็ได้ แล้วเดี๋ยวต้องรีบกลับขึ้นไปนะ
อ่า
เพื่อให้มันเป็นสวิงขาขึ้นชุดใหม่
ใช่
เพราะว่าเราอยากได้หุ้นขาขึ้นถูกไหม
ใช่เราอยากได้ภาพของขาขึ้นอีกรอบเพราะเพราะว่ามันจะสนับสนุนกับ
<laughs> เออ
volume buy เมื่อกี้พอดีถ้าภาพนี้เกิดก็
อืม
สวิงชุดนี้ก็มีโอกาสลุ้นในการเล่นต่อไปอีกชุด
ค่ะ เพราะว่าถ้าเป็น แปดศูนย์หก ไม่หลุดนะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะลุ้นแบบว่าต้องมี นิวไฮ เท่านั้นน่ะ
ใช่
เพราะถ้าไม่มี นิวไฮ พอเป็นอันนี้เป็นกระจายของนะ ลุ้นหนักกว่าอีก เพราะถ้าหลุดโลตรงนี้มาเสร็จปุ๊บจบรอบเลย
ใช่ฮะ
อ่ะนี่เป็นตัวของฟิวเจอร์นะคะ ที่ต้องคุยฟิวเจอร์ทุกวันเพราะว่าฟิวเจอร์เทรดได้ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลง อยู่ที่คุณผู้ชมจะไปวางแผน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมอยากให้หุ้นขึ้นถูกไหมงั้นเรามาดู พี โอ ซี ยี่สิบห้า วันกับ สองร้อย วันกัน
ได้เลยนะครับโอเคสำหรับ ยี่สิบห้า วัน ก็ยังไม่ได้เสียมากถือว่าภาพยังสวยอยู่แต่ความสวยลดลงจากรอบที่แล้ว
อืม ใช่ ลดลงจากอาทิตย์ที่แล้ว
อืมกลุ่มที่อ่าใช้คำว่าดูแย่หน่อยละกันก็คือกลุ่มพลังงาน
อืม
อ่าแล้วก็พวกกลุ่มนี้เลยอ่าเหมือนกับค้าปลีกคาราบาว
ค่ะ
บี เจ ซี ที่เหลือจะทรงๆนิดนึงนะครับ
อืม
อืมก็ขึ้นมาเยอะ ยี่สิบห้า จะมีการพักบ้างไม่ไม่แปลก
อืม อ่ะ อันนี้เป็น
ครับ
เป็น ยี่สิบห้า วันนะคะ สองร้อย วันล่ะ
อ่ะลุ้นไปด้วยกันนะฮะ
<laughs>
สองร้อยวันภาพก็ยังไม่ได้แย่
อ่า ยังไม่ได้แย่ใช่
ก็มันก็ตัวชุดเดิมที่มันห่วงมันก็ยังน่าห่วงอยู่แต่พลังงานที่แบกตลาดมาในรอบที่แล้วในสองร้อยวันถือว่ายังพอไหว
อืม อืม
ยังสู้อยู่
โอ้งั้นวันนี้แอบลุ้นน่ะ
ฉะนั้น ลุ้นลุ้นลุ้น
อืม อืม
แต่หลายตัวก็ยังแบบว่ายังสู้ได้อยู่นะพี่ถ้าสังเกตก็คือภาพของสองร้อยวันอ่ะหลายๆตัวมันก็พยายามสู้ถอยห่าง พี โอ ซี สองร้อยไปทีเนี้ย
อืม
พอเขาถอยห่างขึ้นไปเยอะๆเนี่ยมันก็หมายความว่าเขามีโอกาสย่อได้โดยที่ยังไม่เสียเทรนด์ขาขึ้นแล้วพอมันห่างไปเยอะโอเคก็ย่อได้เยอะฉะนั้นการย่อในตลาดรอบนี้ก็ต้องมารุ้นกันว่าอาจจะมีโอกาสแกลบพอสมควรหน่อยแต่ก็ไม่อยากให้เสียทรงขาขึ้น
อืม ค่ะ
อ่า
อ่า อันนี้ดู อันนี้เป็น SET ห้าสิบ คุณผู้ชมได้ดูพลัง เพราะว่าเมื่อกี้เราดูซีรีส์ยูไปแล้วเนาะ เอาดูพลังนอกเหนือจาก
อ่ะ
SET ห้าสิบ หน่อยดูการบินไทย <laughs> ดูพลังนอกเหนือสิ เพราะว่าเมื่อวันพฤหัสศุกร์ก็ต้องบอกเลยคุณผู้ชมว่าการบินไทยเขาลง
ไทยจริงๆอ่ะพี่วันนั้นอ่ะคุยกันว่าเฮ้ยต้องระวังนะต้องระวังนะตรงสิบสามสามแล้วเขาก็ระวังให้เราอยู่สามวัน
เนี่ยเมื่อวันศุกร์ อืม แล้วไปเลย
แล้วก็ ทะลุขึ้นไปเลย
อืม
นะครับตรงนี้ตรงนี้โทษทีวงผิดฉะนั้นตอนนี้เนี่ยโอเคหลังจากที่เบรกขึ้นไปแล้วเนี่ยก็ไปชนตัวซ้ายมือเก่าแหละเพราะว่ามันก็ยังมีต้านเยอะอยู่ที่แรกอาจจะบอกเฮ้ยถึงยี่สิบสามไหมแต่ว่าไม่ถึงติดโซนนี้ก่อน
อืม อ่า
สักประมาณยี่สิบบวกลบนะครับ
ค่ะ
โอเคถามว่าตอนนี้การบินไทยมองยังไง
สิบห้าเจ็ดห้ามหลุดอ่ะ
หลังจากที่ อ่าใช่เนี่ยผมไม่ต้องไปเล่าผมเปิดกราฟส่งให้พี่จอยแล้วพี่จอยวิเคราะห์ได้เลย
<laughs> ไม่ได้สิไม่ได้ เราต้องช่วยกันดูคุณผู้ชมต้องช่วยกันดูว่าอ้าวเราเห็นภาพแบบนี้แล้วเราเห็นอะไรเราจะได้ไปกำหนดเป็นกลยุทธ์ได้ด้วยตัวเองไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนยกหูหาโค้ชวินเอ๊ะต้องรอเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่ขายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ทัน
ครับ
เนี่ยคือแดงแดงที่เป็นต้านเข้มๆแบบเนี้ยพอเขาทะลุขึ้นไปได้เสร็จปุ๊บ
อ่ะ
รอบนี้ลงมาก็ต้องถือว่าเขาเป็นรับนะห้ามหลุด
อ่ะใช่ พอเหมือนกับว่า แนวต้านผ่านไปได้ทะลุมาก็เป็นแนวรับแล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นแนวของ
อืม
volume ชุดเก่าด้านซ้ายมือเดี๋ยวเปิดให้ดู
อืม
มันคือ volume ชุดนี้โอเคนะครับ volume ชุดนี้ ฉะนั้นถ้าเกิด สิบห้าเจ็ด ไม่หลุดถามว่ามีโอกาสขึ้นไปทดสอบโซนไหนก็อาจจะต้องระวังโซน ยี่สิบ อีกรอบหนึ่ง อ่ะ
อืม
แล้วถ้าหลุดล่ะก็เป็น channel กลับลงมา สิบสาม สาม ซึ่งเป็นแนวแข็งก็อาจจะไม่หลุดง่ายๆอ่าก็
อืม
สิบห้าเจ็ด เป็นจุดวัดใจเลยพี่การบินไทย
อ่า <laughs> อันนี้ตัวของการบินไทยเดลต้าเดลต้าอีกตัว
โอ้ย เดี๋ยวนี้เราต้องวิเคราะห์เรื่องของ SET ห้าสิบผ่านเดลต้าจากการบินไทย
<laughs> เออ SET ห้าสิบพลัสการบินไทย
ครับก็หลังจากที่เดลต้าเนี่ยโอเคมันเหมือนกับมันจะดีนะที่เบรกตรงหนึ่งห้าหนึ่งไปได้แต่ว่าสองวันที่ผ่านมาภาพมันก็คือยืนไม่ได้แล้วก็ fail กลับลงมา ทีเนี้ยพอ fail กลับลงมาตรงหนึ่งสี่เก้าหนึ่งห้าศูนย์เนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยโอเคในเมื่อเขา fail ลงมาเนี่ยก็ระวังการกลับลงมาประมาณหนึ่งสี่อันนี้กรอบมันขยับแล้ว ระวังกลับลงมาโซนประมาณสักหนึ่งสี่สามละกัน
อืม
เนี่ยภาพมันก็คล้ายๆกันนะกับที่เราดูเมื่อกี้ว่าโอเคตัวของ พี โอ ซี ยี่สิบห้า สองร้อย ระวังการย่อตัว Delta Fail Break กรอบบนระวังการย่อตัว ฉะนั้น ที เอฟ อี เอ็กซ์ ก็อ่านในทิศทางเดียวกันได้ว่าอ่ะระวังการย่อตัวหน่อยนะแต่การย่อตัวก็คือยังไม่เสียเทรนขาขึ้น
อืม ส่วนตัวเลขจะเป็นเท่าไหร่เมื่อกี้เราบอกไปแล้วตอนช่วงต้นคุณผู้ชมไปวางแผนแล้วกันเพราะว่าตลาดเปิดแล้ว
ครับ
ตลาดเหมือนพยายามบอกว่า ฉันก็อยากจะสู้นะ
เนี่ยเสียดายไม่ผ่านแปดหนึ่งห้า
เออ ฉันก็อยากจะสู้นะก็ขึ้นไปชนแล้วก็ลงถอยลงมาอ่ะเดี๋ยวตามดูต่อตามดูต่อเพราะว่า estimate ในส่วนของตัวเซตยังเห็นเขียวอยู่ อ่ะเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นไงอันนี้ฝากไปด้วยสำหรับมุมมองของโค้ชนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ยินดีครับ
สวัสดีค่ะ